การค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตและหาก๊อปปี้รูปใน Google แบบมีลิขสิทธิ์หรือการโพสต์ที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ต่างๆ
Okay.
ฟังไว้
ถ่ายเองตัดต่อเองหรือใช้จากเว็บแจกรูปฟรีค่ะ แต่อย่าลืมอ่านกติกา
Okay.
วิธีค้นหารูปภาพใน Google ฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ พิมพ์คำที่ต้องการค้นหา คลิกรูปภาพ คลิกเครื่องมือ คลิกสิทธิ์ในการใช้งาน เลือกสัญญาอนุญาต Creative Commons เมื่อค้นหารูปที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นรูปที่มีข้อความอนุญาตได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตรวจสอบดูรายละเอียดใบอนุญาต ส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพที่เราสามารถนำไปใช้ได้โดยมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขเลยก็ได้ค่ะ เมื่อทราบรายละเอียดแล้วว่ารูปภาพอนุญาตมากน้อยแค่ไหนก็สามารถนำไปใช้ได้เลยโดยไม่ติดลิขสิทธิ์ เว็บไซต์ที่รวบรวมรูปฟรีไม่มีลิขสิทธิ์
Pixabay.com.
Download.
Unsplash.com.
Download.
Pexels.com.
Download, copy, copy.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งาน Google Workspace การตรวจสอบ plagiarism หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าคุณครูหรืออาจารย์นะครับ ใช้ตัวของ Google Classroom สามารถตรวจสอบตัวของ plagiarism หรือคือการ copy ข้อมูลนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยว่าจากเว็บไซต์ไหน หรือจากโดเมนภายในอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของตัวของ Google Workspace for Education นะครับ ยกระดับการศึกษา ตรงชื่อใหม่นะครับของ Google Workspace เดิมจะเป็น Google G Suite นะครับ แต่ละรุ่นจะประกอบด้วยจดหมายก็คือ Gmail ปฏิทินนะครับ Google Meet ถ้าเป็นการทำเอกสารต่างๆ ก็คือ Doc Sheet Slide Form ถ้าการจัดบทเรียนใน Google Classroom ครับ จะชื่อว่า Classroom และการสั่งงานก็คือการ assign Google Site ในการทำเว็บไซต์ และการคุยกันนะครับ เราจะใช้เป็น Google Group การเก็บงานต่างๆ ก็จะอยู่ที่ Google Drive และ ผู้ที่จัดการสิทธิ์ก็คือแอดมินในการบริหารจัดการภายในโดเมนของตัวเองนะครับ จะเป็นแอดมินนะครับ เสร็จแล้วไปดูนะครับตัวของ Google Workspace นะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับ ก็คือ Google Workspace Education Fundamental ก็คือมองภาพง่ายๆถ้าเราใช้เป็น Gmail ธรรมดา หรือเป็นเมลองค์กรที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ตัวนี้จะอยู่ในแพ็กเกจสีแดงก็คือ Google Workspace Fundamental วันที่ 9 มกราคมนะครับ 2565 ถ้าใครใช้เป็น Gmail ธรรมดาหรือ Google Workspace Fundamental นะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถบันทึกการประชุมใน Google Meet ได้ ในส่วนต่อมาครับ สีเขียวจะเป็น Google Workspace Education Standard นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่เสียค่าใช้จ่ายและสามารถใช้งานขั้นพื้นฐานได้ ต่อไปครับสีน้ำเงินสำหรับคุณครูหรืออาจารย์ แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ เป็นตัวของ Teaching and Learning Upgrade จะเน้นไปทางตัวผู้สอน ในส่วนนี้ครับ มองภาพง่ายๆ Classroom ก็จะมีตัวของ plagiarism การคัดลอกนะครับ กับตัวของ Google Meet จะประชุมได้สูงสุด 250 คน และสามารถทำ Live Stream ได้ ต่อไปครับสีเหลืองจะเป็น Google Workspace for Education Plus ในส่วนนี้ครับจะเน้นกับตัวของนักศึกษา ในส่วนต่อมาครับไปดูตามนี้เลยครับ ให้ดูตรงของ Google Classroom ครับ ตรง plagiarism ครับเราจะเรียกมันว่ารายงานความเป็นต้นฉบับ สังเกตดูถ้าเป็นตัวของ Google Workspace Education Fundamental จะเป็น 5 รายงานต่อชั้นเรียน Standard ก็ 5 รายงานต่อชั้นเรียน แต่ถ้าเป็น Teaching and Learning Upgrade ครับ ตรงนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถเปรียบเทียบงานเพื่อนๆนักเรียนได้ด้วย กับเวอร์ชันของ Education Plus สังเกตดูถ้าเป็น Google Meet มองภาพง่าย 250 คน และสามารถ Live Stream ได้ 10,000 คน สามารถทำ CC ได้นะครับทำ Live Streaming ได้ทำโพลสำรวจความคิดเห็นจัดกลุ่มย่อยได้นะการติดตามการเข้าร่วมและลดเสียงรบกวน อันนี้จะสรุปให้เป็นภาพชัดๆนะครับ เสร็จแล้วไปดูครับตัวของรายงานการคัดลอกความเป็นต้นฉบับจะอยู่ที่ Google Classroom ในส่วนนี้ครับวิธีการตรวจคัดลอกงานนะครับ แนะนำเลย เมนูจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ตรง Originality Report ก็ไปเปลี่ยนตัวของ Classroom นะครับ ให้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นสังเกตครับ เวลาเราสั่งงานก็คือ assignment นะครับ เราสามารถกำหนดตัวของ title ได้นะครับ แล้วก็กำหนดรายละเอียดได้ แล้วก็ใส่คะแนนได้เลย เสร็จแล้วจะมีเงื่อนไขนิดนึงครับ ตรงเครื่องหมาย check box ถูกก็คือ originality report ให้ติ๊กถูกตรงนั้นไปครับ หลังจากนั้นครับ ระบบตรวจสอบการคัดลอกเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีคำว่าตรง your work เด็กๆ หรือนักศึกษาก็จะเห็นครับว่า originality report นะครับ ตัวนี้มีการสั่งงาน เราก็อาจจะเน้นย้ำนักศึกษาว่าให้นักเรียนรายงานด้วย Google Sites นะครับ ห้ามคัดลอกจากเว็บ ต้องย้ำเลยนะครับว่าห้ามคัดลอกจากเว็บ หลังจากนั้นครับ เราโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ตรงนี้เป็นตัวของนักเรียนหรือนักศึกษาครับ ก็จะอัพงานเข้าตัวของ Google Doc มา หลังจากนั้นครับ เมื่ออัพขึ้น Google Doc เราสามารถเลือก Turn in ได้นะครับ เลือก Turn in ตรงนี้เราดูนะครับ มันจะมีการ running ช่วงเปอร์เซ็นต์อยู่ และดู View Originality Report ว่าเสร็จสิ้นเวลาไหน หลังจากนั้นครับ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย ระบบจะตรวจสอบข้อมูลมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสโควิด -19 ก็จะตรวจสอบเลยว่ามีการ Copy ข้อมูลจากที่ไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ Turn it in เราก็เลือก Turn in ได้เลย ในส่วนนี้ก็จะไปดูรายละเอียดนะครับว่าเนื้อหาในการคัดลอกงานมีเท่าไหร่บ้าง ในส่วนนี้เราสามารถตัดคะแนนนักศึกษาได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วไปดูครับหน้าสุดท้ายตามตัวอย่างนะครับ ก็จะมีว่ามัน web match ก็คือมันนะไปเชื่อมตรงข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ จะสังเกตข้อมูลดูเท่าตรงกับ wikipedia.org 65% นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูตรง student ครับ จะเป็นข้อความของนักศึกษาแค่นี้ครับ คุณครูหรืออาจารย์สามารถให้คะแนนได้เลยว่านักศึกษาคัดลอกมากี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรบ้างครับ ง่ายไหมครับ ลองไปใช้ดูนะครับ กับตัวของ Originality Report หรือการตรวจสอบการคัดลอกงานใน Google Classroom.
Okay.